สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว aeesoh076 โปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์ห้อง บี กลุ่ม สอง ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมากล่าวถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงกล่าวถึงเกี่ยวกับความรู้เนื้อหาการเรียนรู้และวิธีการเรียนรู้ที่สำคัญค่ะ ค่ะ พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่า ความรู้ที่จะศึกษามี สาม ส่วน คือความรู้วิชาการ ความรู้ปฏิบัติการ และความรู้คิดอ่านตามเหตุผลความเป็นจริง อีกประการหนึ่งจะต้องมีความจริงใจและบริสุทธิ์ใจไม่ว่าในงาน ในผู้ร่วมงาน หรือในการรักษาระเบียบแบบแผน ความดีงาม ความถูกต้องทุกอย่าง ประการที่สามต้องฝึกฝนให้มีความหนักแน่น ทั้งภายในใจในคำพูด ค่ะจะเห็นได้ว่าพระราชดำรัสข้างต้นนะคะ สะท้อนให้เห็นแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเนื้อหาความรู้ และสาระของการศึกษาว่า ควรประกอบด้วยความรู้ ความคิด และความประพฤติ ด้านความรู้นั้นประกอบด้วยความรู้ทางวิชาการและความรู้ทางธรรมค่ะ ค่ะ ซึ่งได้แก่ความรู้ในการวางตัว ความรู้ในการประพฤติ และการคิดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง นอกจากจะต้องอาศัยความรู้ความคิดที่ถูกต้องเหมาะสมเหมาะสมแล้ว ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติที่เหมาะสม ตามคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามได้แก่ ความละอายชั่วกลัวบาป ความซื่อสัตย์สุจริต ความกตัญญูรู้คุณ ความไม่เห็นแก่ตัว ความไม่เอาเปรียบผู้อื่น ความจริงใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และความขยันหมั่นเพียรค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นพระราชดำรัสที่พระองค์ทรงกล่าวเกี่ยวกับบทบาทของครูนะคะ ค่ะ พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่า ครูทุกคนต้องนึกตนว่าเป็นครู ต้องมีความยุติธรรม ต้องหนักแน่น ขอให้ครูฝึกฝนอบรมให้เด็กเป็นคนเป็นคนดี เป็นนักเรียนที่ดี มีระเบียบ มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่ รู้จักทำตนให้ตรงต่อเวลา ฝึกให้มีสมาธิในการงาน รู้จักรักษาทรัพย์สมบัติส่วนตัวและส่วนรวม รู้จักมีเมตตา นึกถึงผู้อื่น รู้จักทำตัวให้เข้ากับส่วนรวม ค่ะ พระราชดำรัสข้างต้นนะคะ แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยของพระองค์ท่านเกี่ยวกับบทบาทและหน้าเกี่ยวกับบทบาทและก็ศักดิ์ศรีความเป็นครูค่ะ ซึ่งครูควรพยายามรักษาโดยการวางตนให้เป็นที่น่าเคารพ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเมตตาต่อศิษย์
โอ้ยเขากำลังถ่ายอยู่
มีเมตตาต่อศิษย์นะคะ เพื่อความเจริญงอกงามของศิษย์อย่างแท้จริงค่ะ